มากินตำลูกยอกับหมูนาบกระทะ กับผักทั้งสวนกันเลยจ้า กินได้ไหม กินได้ไหม
ไม่กิน ไม่ได้
ไม่ได้
เผ็ดมากไม่ได้
โอ้จะติดตามตัวเป็นเหมือนกระสือกระหังนะคะ กินตำลูกยอกับชะอม เด็ดก่อน โอ้ โอ้ชะอมดิบผักบ้าน lovejane โอ้ยดูดูดูทุกคน อืม กินตำลูกยอกับกล้วยเล็กนะคะ เฮ้ยดู กินได้ทั้งหมดเลย อืม อืม กินตำลูกยอกับพริกในสวนนะคะนี่สวน lovejane เองเด้อ อืม ว้า อืม อืม อืมเนี่ยวาง อืม
ลิง ลีลิงคุณคุณลิง
อร่อย ฮะ มึงอะลิง
คุณลิง
ถ้ากูลิงมึงควายใช่ไหม กาแฟ
ลิงควาย
อ๋อมึงอะลิงควายใช่ไหม
อยู่
<laughs> กินตำลูกยอกับคุณแม่ แม่ลองชิมดู กินได้
อืมน่าจะเผ็ดน่าดูเนาะ
อืม
เดี๋ยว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 
แม่บอกกูจะกินยังไงวะ
เดี๋ยวขอแก้มก่อนเด้อขอแก้มก่อน
อืม แซ่บ
อืมแซ่บ จะไม่ได้กินอะไรน้ำลายไหลอ่ะ
โอ้โห
อืมอืม
แซ่บยี่ดิ แซ่บเนาะ
เยี่ยมอ
แซ่บมากนะคะ
ืม
กินตำลูกยอกับลูกป้าข้างบ้าน ซอยอะไรลูก เออเออ โอ้มะเขือ เอออันนี้กินดอกผัก อร่อยไหมอร่อยปะ กัดนี่นี่กินยันนิ้วตัวเองอะ อร่อยไหม ลูกยออร่อยปะกินเผ็ดได้ไหมกินเผ็ดได้ปะ โอ้กินเผ็ดไม่ได้ไอ้กินเผ็ดได้แต่คือตอนนี้กินมะยมจะหมดต้นไอ้จะหมดอ่ะดอกอยู่แล้วกินเผ็ดได้ไหม อ๋ออร่อยไหมลูกยออ่ะ เคยกินไหม กูไม่ไม่คุยเลยอะมึง <laughs> ไม่คุยกันเลยอะมึงกินอย่างเดียวเลยอะ ค่อยๆกินค่อยๆกินค่อยๆกินเออค่อยๆกินเคยกินไหม <laughs> เคยกินป่ะ <laughs> ถามกูแต่ตอนนี้กูกิน